ไปดูความคืบหน้ากรณีชาวต่างชาติอายุ 43 ปี สัญชาติออสเตรียที่มีอาการชักเกร็งที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ต่อมาก็ตรวจพบว่า ชาวต่างชาติคนนี้ได้กลืนยาบ้าไปในช่องท้อง แล้วถุงบรรจุยาบ้าเนี่ยแตก หมอได้นำยาบ้าออกจากทางทวารนะคะ รวมๆทั้งหมด 1,067 เม็ดด้วยกัน ล่าสุดตำรวจสืบสวนขยายผลเครือข่ายที่จำหน่ายยาเสพติดให้กับชาวต่างชาติค่ะ โดยประสานข้อมูลจากพลตำรวจตรีธนัทธรรัตนสิทธิภาค ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 การสืบสวนขยายผลเนี่ยนะคะ ก็ไปทราบว่ามีเครือข่ายที่จำหน่ายยาเสพติดให้กับชาวต่างชาติรายนี้ตำรวจไปรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ แล้วก็ขออนุมัติหมายค้นศาลจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไปตรวจค้นที่บ้านภรรยาของชาวต่างชาติคนดังกล่าวนะคะ แล้วก็บ้านของผู้ที่จำหน่ายยาเสพติดให้กับชาวต่างชาติคนนี้ไป 2 จุดด้วยกัน การตรวจค้นเนี่ยไปพบเครือข่ายจำหน่ายยาเสพติดให้กับชาวต่างชาติพร้อมของกลางเป็นยาบ้า 244 เม็ดและไอซ์น้ำหนักรวม 1.47 กรัมค่ะ รวมแล้วของกลางที่เจอในพื้นที่เนี่ย 9 รายการด้วยกัน ไปตรวจปัสสาวะก็พบว่ามีสารเสพติด และในชั้นจับกุมตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวพร้อมของกลาง ส่งไปที่สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็กค่ะ เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป